ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินคัดเลือกสถาบันศึกษาปอเนาะต้นแบบ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสงขลา สถาบันศึกษาปอเนาะมิสบาฮุลคอยรี ตั้งอยู่ที่ 37/1 หมู่ที่ 1 ตำบลทุ่งพอ อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา องค์ประกอบที่ 1 สภาพแวดล้อมทางกายภาพ สถาบันศึกษาปอเนาะมิสบาฮุลคอยรี มีห้องเรียนและที่พักที่เหมาะสมกับจำนวนผู้เรียน มีความปลอดภัย มั่นคง และเป็นสัดส่วน โดยมีห้องพักเป็นหลังๆ ที่เรียกว่า ปอนด็อก จะอาศัยรวมหลังละ 3-4 คน มีห้องเรียนที่เป็นสัดส่วนอย่างเหมาะสมกับจำนวนผู้เรียน มีพื้นที่สำหรับจัดกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ ที่เพียงพอกับผู้เรียน มีสถานที่ปฏิบัติศาสนกิจ มีระบบสาธารณูปโภคพื้นฐาน ไฟฟ้า น้ำประปา ห้องสุขา และอื่นๆ ที่เพียงพอต่อการจัดการเรียนรู้ต่อผู้รับบริการแก่นักศึกษา มีสื่อเสริมความรู้ที่หลากหลาย เหมาะสมกับบริบทของสถานที่และความต้องการของผู้เรียน มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกให้แก่ผู้เรียน เช่น โต๊ะ เก้าอี้ กระดานไวท์บอร์ด และชั้นวางหนังสือ สถานที่เรียนที่เป็นสัดส่วนสะดวกต่อการจัดการเรียนการสอนของโต๊ะครู และครูอาสาประจำสถาบันศึกษาปอเนาะ มีบริเวณกว้างขวาง เพื่อเป็นสถานที่ให้ผู้เรียนได้ออกกำลังกาย และใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ มีสื่อ อุปกรณ์ และสิ่งอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ เช่น สื่อการเรียน ที่เพียงพอต่อการจัดการเรียนรู้ต่อผู้รับบริการ แก่นักศึกษาในสถาบันศึกษาปอเนาะ องค์ประกอบที่ 2 การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ครูอาสาประจำสถาบันศึกษาปอเนาะ ดำเนินการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยครูร่วมกับผู้เรียน มีการสำรวจและวิเคราะห์ความต้องการของผู้เรียนเป็นรายบุคคล หรือรายกลุ่ม การวิเคราะห์หลักสูตร และจัดทำแผนการเรียนรู้รายภาค รายสัปดาห์ และบันทึกหลังสอน เพื่อให้ครูสามารถจัดรูปแบบการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียน จัดกระบวนการเรียนรู้ในรูปแบบพบกลุ่ม เป็นการจัดการเรียนรู้ที่กำหนดให้ผู้เรียนมาพบกัน โดยมีครูเป็นผู้ดำเนินการให้เกิดกระบวนการกลุ่ม เพื่อให้มีการอภิปราย แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และหาข้อสรุปร่วมกันทุกสัปดาห์ ครูจะต้องจัดให้มีการพบกลุ่มอย่างน้อยสัปดาห์ละ 6 ชั่วโมง องค์ประกอบที่ 3 การส่งเสริมทักษะอาชีพในสถาบันศึกษาปอเนาะเพื่อการสร้างอาชีพที่ยั่งยืน ครูอาสาประจำสถาบันศึกษาปอเนาะมีการดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพในสถาบันศึกษาปอเนาะเพื่อการสร้างอาชีพที่ยั่งยืน โดยครูอาสาประจำสถาบันศึกษาปอเนาะได้มีการจัดทำแบบสำรวจความต้องการเรียนหลักสูตรอาชีพให้นักศึกษาในสถาบันศึกษาปอเนาะเพื่อสามารถสร้างอาชีพให้กับนักศึกษา และได้ทำการบันทึกรายงานการจัดเวทีสนทนาให้ผู้บริหารรับทราบ ครูอาสาประจำสถาบันศึกษาปอเนาะมิสบาฮุลคอยรี มีการจัดทำหลักสูตรส่งเสริมทักษะอาชีพในสถาบันศึกษาปอเนาะเพื่อการสร้างอาชีพที่ยั่งยืน โดยมีหลักสูตรที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน และผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา หลักสูตรผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา และอนุมัติโดยผู้บริหารสถานศึกษา วิทยากรมีความรู้ความสามารถเฉพาะทาง โดยกระบวนการจัดการเรียนรู้ของวิทยากรเป็นไปตามหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนมีความรู้ ความเข้าใจ และทักษะในอาชีพได้อย่างถูกต้อง วิทยากรมีกระบวนการฝึกการเรียนรู้ที่เน้นการฝึกปฏิบัติ เพื่อให้ผู้เรียนได้ลงมือทำจริง และฝึกปฏิบัติเป็นรายบุคคล ประกอบการให้ความรู้และทักษะที่ถูกต้องให้กับผู้เรียน ครูอาสาประจำสถาบันศึกษาปอเนาะมิสบาฮุลคอยรี มีการรายงานผลการจัดกิจกรรมเสนอผู้บริหารสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 4 การส่งเสริมทักษะเรียนรู้ภาษาไทยในสถาบันศึกษาปอเนาะ สถาบันศึกษาปอเนาะมิสบาฮุลคอยรี มีพื้นที่สำหรับจัดมุมเรียนรู้ที่เหมาะสม เป็นสัดส่วน ปลอดภัย สะดวกต่อผู้รับบริการ มุมเรียนรู้ประจำสถาบันศึกษาปอเนาะมีป้ายชื่อกำกับเป็นมุมรักการอ่าน โดยมีการออกแบบให้สวยงาม น่าดู เพื่อให้เกิดความน่าสนใจแก่ผู้เรียน มีโต๊ะ เก้าอี้ ที่เพียงพอกับผู้ใช้บริการ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ใช้บริการ มีสื่อ อุปกรณ์ที่ส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้ใช้บริการ เช่น หนังสือวารสาร สื่อการสอนอักษร และพยัญชนะภาษาไทย องค์ประกอบที่ 5 1 ปอเนาะ 1 โครงการพัฒนา 1. จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะตามวัตถุประสงค์ของโครงการ 1 ปอเนาะ 1 โครงการพัฒนา ครูอาสาประจำสถาบันศึกษาปอเนาะมิสบาฮุลคอยรี ผู้บริหารสถานศึกษาปอเนาะมีการประชุมร่วมกันเพื่อการสร้างความรู้ความเข้าใจ และร่วมกันวางแผนกำหนดโครงการ มีการจัดทำแผนการจัดกิจกรรม และปฏิทินการดำเนินงาน กิจกรรมโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในสถาบันศึกษาปอเนาะต้นแบบ ตามโครงการจัดการศึกษาตลอดชีวิตในสถาบันศึกษาปอเนาะ กิจกรรม 1 ปอเนาะ 1 โครงการพัฒนา นำร่องปอเนาะต้นแบบ ที่แสดงให้เห็นถึงการขับเคลื่อนโครงการ และส่งผลให้เกิดความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของโครงการ การประชาสัมพันธ์ผลสำเร็จของการจัดกิจกรรมให้เป็นแหล่งเรียนรู้ ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น การสร้างข่าวสารการรับรู้ มีการจัดทำสรุปรายงานผลการดำเนินโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในสถาบันศึกษาปอเนาะต้นแบบ ตามโครงการการจัดการศึกษาตลอดชีวิตในสถาบันศึกษาปอเนาะ กิจกรรม 1 ปอเนาะ 1 โครงการพัฒนา 2. เป็นแหล่งเรียนรู้หรือมีฐานการเรียนรู้ที่ใช้แนวทางศาสตร์พระราชาในการดำเนินงาน เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และฝึกทักษะ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม สถาบันศึกษาปอเนาะมิสบาฮุลคอยรี เป็นแหล่งเรียนรู้ หรือมีฐานการเรียนรู้ที่ใช้ศาสตร์พระราชาในการดำเนินงาน มีการขยายผลสู่ภายนอกสถาบันศึกษาปอเนาะ ให้เป็นแหล่งศึกษาดูงานของผู้ที่มีความสนใจ มีการจัดทำสรุปรายงานผลการดำเนินงานโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในสถาบันศึกษาปอเนาะต้นแบบ ตามโครงการจัดการศึกษาตลอดชีวิตในสถาบันศึกษาปอเนาะ กิจกรรม 1 ปอเนาะ 1 โครงการพัฒนา เสนอผู้บริหาร มีการสร้างเครือข่ายการดำเนินงานกับสถาบันศึกษาปอเนาะดารุลกุรอาน ตำบลทุ่งพอ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ใช้แนวคิดศาสตร์พระราชาในการดำเนินงาน องค์ประกอบที่ 6 การขับเคลื่อนชมรมอาสาพัฒนาปอเนาะ สถาบันศึกษาปอเนาะมิสบาฮุลคอยรี มีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการชมรมอาสาพัฒนาปอเนาะ ประกอบด้วยคณะกรรมการจำนวน 9 คน ร่วมกับครูอาสาประจำสถาบันศึกษาปอเนาะมิสบาฮุลคอยรี คณะกรรมการชมรมอาสาพัฒนาปอเนาะ ตลอดจนผู้เกี่ยวข้อง มีการประชุมร่วมกัน เพื่อดำเนินการขับเคลื่อนชมรมอาสาพัฒนาปอเนาะ มีการจัดกิจกรรมการขับเคลื่อนชมรมอาสาพัฒนาปอเนาะ เพื่อพัฒนาสถาบันศึกษาปอเนาะ หรือกิจกรรมของชุมชน ที่มีความสอดคล้องตามแผนการปฏิบัติงานที่กำหนด ร้อยละ 80 ของนักศึกษาทั้งหมดในสถาบันศึกษาปอเนาะ มีความพึงพอใจต่อการจัดกิจกรรมของชมรมอาสาพัฒนาปอเนาะ ตั้งแต่ระดับมากขึ้นไป องค์ประกอบที่ 7 ผลงานที่ประสบความสำเร็จ Best Practice ชื่อผลงาน การพัฒนาทักษะการอ่านการเขียนโดยการใช้แคนวา 1. การยอมรับของสังคมและชุมชน ครูอาสาประจำสถาบันศึกษาปอเนาะ ได้รับเชิญเป็นวิทยากรโครงการฝึกอบรมส่งเสริมอาชีพตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี 2566 หลักสูตรอบรมเชิงปฏิบัติการ การขายสินค้าออนไลน์ ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโคกตก ตำบลทุ่งพอ อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา มีการเผยแพร่ผลงานผ่านทางช่องทางสื่อออนไลน์ เช่น การเผยแพร่สื่อการสอนผ่านอีบุ๊ก เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาสภาพแวดล้อมทางกายภาพด้านอื่น ๆ ของสถาบันศึกษาปอเนาะ 2. ผลงานมีประโยชน์ต่อองค์กรและมีการขยายผล ผลงานที่ประสบความสำเร็จ เป็นผลงานที่เป็นประโยชน์ต่อสถาบันศึกษาปอเนาะ และเป็นประโยชน์ต่อผู้เรียนในสถาบันศึกษาปอเนาะ หรือผู้รับบริการเป็นอย่างยิ่ง เพื่อให้ผู้เรียนสามารถอ่านออกและเขียนได้ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนในสถาบันศึกษาปอเนาะ มีการนำผลงานไปขยายผลสู่ชุมชน จนได้รับการอนุเคราะห์จากประชาชนในพื้นที่อำเภอสะบ้าย้อย ขอขอบคุณค่ะ